จากการสำรวจในปี 2556 พบว่า29%หรือ 5.87 ล้านครัวเรือนจากทั้งหมด 20.16 ล้านครัวเรือนมีความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยและมีครัวเรือนที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐจำนวนกว่า 4 ล้านครัวเรือน คณะรัฐมนตรีจึงให้ความเห็นชอบแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี 2560 ถึง 2579 เมื่อเดือนกันยายน 2560 มีวิสัยทัศน์ว่าคนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยทั่วทั่วและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในปี 2579 มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินงานเพื่อสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัยโดยมี2หน่วยงานหลักคือการเคหะแห่งชาติรับผิดชอบที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยจนถึงปานกลางจำนวน 2.27 ล้านครัวเรือนและสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.รับผิดชอบกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสประมาณ 1,50,000 ครัวเรือนพอช.ได้สนับสนุนการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่ชุมชนเป็นหลักในการดำเนินการ4รูปแบบได้แก่โครงการบ้านมั่นคงทั้งในเขตเมืองและชนบทโครงการบ้านพอเพียงโครงการศูนย์คนไร้บ้านและโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร โครงการบ้านมั่นคงเป็นการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดที่ไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยในเมืองและชนบทถือเป็นรูปแบบบ้านโดยชุมชนที่ทุกคนร่วมสร้างเต็มรูปแบบเริ่มจากเครือข่ายชุมชนได้สำรวจข้อมูลผู้เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาระดับเมืองตำบลที่มีองค์ประกอบจากชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานภาคีต่างๆส่งเสริมการรวมตัวเป็นกลุ่มออมทรัพย์ออกแบบวางผังชุมชนก่อสร้างบ้านและระบบสาธารณูปโภคพัฒนากลุ่มสหกรณ์สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มากกว่าบ้านได้แก่การจัดสวัสดิการชุมชนดูแลคนทุกช่วงวัยการพัฒนาอาชีพและสินค้าชุมชนการปลูกผักสวนครัวลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนการจัดการขยะการสร้างพื้นที่สีเขียวในชุมชนและบริเวณใกล้เคียงการสร้างเครือข่ายไปหนุนช่วยชุมชนอื่นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองที่มากกว่าระดับชุมชนปัจจุบันดำเนินการแล้วรวมทั้งสิ้น 114,995 ครัวเรือน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พอช.มีโครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโดยปรับงบประมาณจากโครงการบ้านมั่นคงที่ไม่มีภาระผูกพันจำนวน 30 ล้านบาทสนับสนุนให้กับเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองที่มีการแพร่ระบาดสูงใน 6 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ปัตตานี และสงขลา รวม 59 เครือข่าย 716 ชุมชน ผู้รับประโยชน์ 169,206 ครัวเรือน ดูแลช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ อาทิ การจัดทำข้อมูลชุมชนแออัดที่ไม่ได้รับการรับรองในกรุงเทพมหานคร 1,337 ชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้าถึงและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน จัดระบบชุมชนเพื่อวางแผนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จัดตั้งศูนย์พักคอยในชุมชน จัดตั้งครัวกลางและสร้างแหล่งอาหารในชุมชนเป็นต้น โครงการบ้านพอเพียงเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงหรือสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับผู้มีรายได้น้อยและด้อยโอกาส ส่งผลให้เกิดความมั่นคงในที่อยู่อาศัย โดยพอช.สนับสนุนงบประมาณครัวเรือนละ 20,000 บาท ปัจจุบันมีการซ่อมแซมปรับปรุงสร้างที่อยู่อาศัยใหม่รวม 78,671 ครัวเรือน โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองดำเนินการตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคงเพื่อรองรับที่อยู่อาศัยของประชาชนริมคลองที่ต้องรื้อย้ายบ้านออกจากแนวก่อสร้างเขื่อนระบายน้ำป้องกันน้ำท่วม ดำเนินการนำร่องในพื้นที่คลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร ปัจจุบันดำเนินการแล้ว 7,602 ครัวเรือน ศูนย์ฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพคนไร้บ้าน พอช.ได้ดำเนินการร่วมกับเครือข่ายคนไร้บ้านและเครือข่ายสลัม4ภาค จัดหาที่พักเพื่อรองรับคนไร้บ้านให้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง สร้างโอกาสการฟื้นฟูศักยภาพคนไร้บ้านทั้งในด้านอาชีพ รายได้ สุขภาพอนามัย การเข้าถึงสิทธิพื้นฐานเพื่อปรับตัวสู่การอยู่อาศัยร่วมกับชุมชนได้ต่อไปในพื้นที่4เมืองหลักคือ กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น และปทุมธานี การแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้เกษตรกรที่ยากจนในชนบท โดยรัฐบาลมีนโยบายยึดคืนที่ดินสปก.จากผู้ที่ครอบครองโดยไม่ถูกต้อง เพื่อนำมาจัดสรรให้แก่เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย โดยมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมให้การสนับสนุนในการพัฒนาที่ดิน สาธารณูปโภค และส่งเสริมอาชีพ โดยพอช.สนับสนุนงบประมาณสร้างบ้านมั่นคงชนบทครัวเรือนละ 40,000 บาท ซึ่งการก่อสร้างบ้านจะใช้วิธีการลงแรงร่วมกัน ปัจจุบันดำเนินการแล้วใน 11 จังหวัด 32 โครงการ เกษตรกรได้รับประโยชน์ 2,177 ครัวเรือน อย่างไรก็ตาม การตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยในที่ดินที่ทับซ้อนกับเขตป่าต่างๆ รวมทั้งป่าชายเลนของชุมชนและหมู่บ้านทั่วประเทศ ทำให้เกิดความขัดแย้งกับหน่วยงานรัฐมายาวนาน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงมีนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีการลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6 หน่วยงาน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ณ ทำเนียบรัฐบาล เป็นการกระจายอำนาจการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปสู่ชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการอยู่อาศัยร่วมกับป่า และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน บ้านมั่นคง บ้านโดยชุมชนที่ทุกคนร่วมสร้าง จึงเป็นบ้านที่มากกว่าคำว่าบ้าน เป็นการสร้างชุมชนเข้มแข็ง คนในชุมชนกล้าคิดกล้าทำ สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง ทำให้มีสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมาย เข้าถึงสิทธิต่างๆ เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานและคนในสังคม ยกระดับสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง จัดความสัมพันธ์ใหม่ในการอยู่ร่วมกัน อีกทั้งยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาล ในการสร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ร่วมสร้างสังคมที่เข้มแข็ง ยั่งยืนตลอดไป
สิ่งที่ทุกข์สิ่งที่สุข ความหวังมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่เราก็ยังดีใจนะได้ที่ได้กลับมาอยู่ที่เดิมที่ตรงนี้ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นความสำคัญของพวกเรา
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือชาวตำบลอ่าวลึกน้อยขอบคุณครับ